สวัสดีค่ะ คนเกิดวันที่ สิบห้า นะคะ มีดาวพระอาทิตย์นำหน้านะคะ ความเป็นผู้นำสูงค่ะ รับเป็นคู่มิตรกับเลขห้าคือดาวพฤหัสด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเลข สิบห้า เนี่ยค่ะ คนเกิดวันนี้จะมีเมตตามหานิยมส่วนตัวนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าตกหลุมรักคุณได้อย่างง่าย เพราะว่า หนึ่งบวกห้า ก็เท่ากับ หก เป็นเลขของความสุขความสนุกสนานนะคะ รื่นรมสุนทรี มีโชคลาภตลอดเวลาค่ะ เพราะนั้นชีวิตการงานการเงินค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะ มีโอกาสที่จะหมุนเงินคล่องตัวสูงเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปและสำคัญค่ะ ผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะคะ ลักษณะของการงานค่ะก็จะดีเด่นดังเกี่ยวกับงานศิลปะงานดนตรีงานบันเทิง หรืองานที่มีภาวะความเป็นผู้นำในการทำโปรเจกต์ต่างๆ ก็จะสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะคะ ดวงนี้ค่ะจะได้คู่ครองที่ดีนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่ามาค้ำชูนะคะ เรียกว่ามาส่งเสริมให้เรานะคะ มีหน้ามีตาในสังคมนะคะ ได้อย่างดีค่ะ เป็นคนที่มีศิลปะในการเจรจาต่อรองวาทศิลป์ดีเยี่ยมด้วยนะคะ ทางด้านการเงินอย่างที่บอกค่ะว่าเงินสบายๆมีคนหามาให้นะคะ เพราะนั้นให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงิน เพราะนิสัยในการเก็บออมไม่มั่ง ไม่งั้นจะถนัดเป็นคนที่มีเงินหมุนตลอดเวลานะคะ มันทำให้บางทีเราใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเกินไป ในยามที่ภาวะอาจจะมีบางช่วงจังหวะชีวิตที่อาจจะขาดแคลนตรงนี้ค่ะ เราจำเป็นจะต้องใช้เงินที่เราใช้ไปฟุ่มเฟือยเนี่ยเข้ามาสำรองไว้ด้วยนะคะ ความรักก็เป็นเสน่ห์กับเพศตรงข้ามค่ะนะคะ คนมักจะปลื้มนะคะ มีวาจา มีวาทศิลป์นะคะ ทำให้อย่างที่บอกค่ะว่าใครๆก็ตกหลุมรักคนวันที่ สิบห้า ได้อย่างง่ายดายนะคะ แต่สำคัญคือว่าลักษณะเวลาเจอใครจะมีความอ่อนไหวจะตกหลุมรักคนง่ายด้วยนะคะ ทำให้อาจจะขาดความสุขุมในการเลือกคู่นิดนึงนะคะ อาจจะมีความผิดหวังนะคะ มาก่อนที่จะมาแต่งงานนะคะ ได้อย่างมั่นคงค่ะ เพราะนั้นเราก็ต้องรู้จักจะคบใครสักคนหนึ่งเนี่ยก็จะต้องดูระยะเวลาในการดูใจไปนะคะ นานๆสักนิดนึง สุขภาพค่ะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องนะคะ ความสุขในการกินค่ะนะคะ โรคอ้วนจะโรคอ้วนนะคะ จะเป็นภัยคุกคามได้นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับไขมันอุดตันในเส้นเลือดโรคเบาหวานนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดคนวันที่ สิบห้า นะคะ มีความสุขนะคะ ใช้ชีวิตสบายๆ สวยๆ ชิวๆแล้วเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องการกินนะคะ อย่างอื่นก็เป็นเรื่องที่น่าสบายค่ะ เป็นเขาเรียกว่ามีณเมตตาส่วนตัวทำอะไรก็สบายอกสบายใจไปหมดยินดีด้วยนะคะ คนวันที่ สิบห้า ค่ะ
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมญาณที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ